สวัสดีทุกๆท่านนะคะ หมอรินมาลงคลิปเฉลยเสี่ยงดวงเลือกไพ่ให้แล้วนะคะ มาลุ้นไปพร้อมกันนะคะ เลขที่คุณเลือกจะทำให้คุณมีโชคหรือไม่นะคะ ไพ่ใบที่หนึ่ง คุณจะมีเกณฑ์มีโชคลาภลาภลอยแบบฟุกๆนะคะ ไพ่ใบที่สองคุณมีเกณฑ์จะได้ของมีค่านะคะ เช่น แก้วแหวนเงินทองนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งและเลือกไพ่ใบที่สองนะคะ แล้วก็ถ้าคนโสดนะคะ คุณมีโอกาสที่จะเจอจะเจอแฟนหรือว่าจะมีคู่นะ มาเลือกไพ่ใบที่สามนะคะ ช่วงนี้คุณเสพติดโซเชียลค่อนข้างหนักนะคะ ฉะนั้นให้คุณ เล่นให้น้อยลงนะคะ สนใจคนรอบข้างคนใกล้ตัวคุณให้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญให้ระมัดระวังจะมีปัญหาข้อมือแล้วก็นิ้วล็อกนะคะ เพราะการเล่นโซเชียลหนักเกินไปนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ ช่วงนี้นะคะ การขับรถของคุณให้ระมัดระวังคุณจะมีปัญหากับตำรวจนะคะ คุณอาจจะไปจอดในที่ที่ไม่ให้จอดนะคะ หรือ ทำผิดกฎจราจรนะคะ ฉะนั้นช่วงนี้ ขอให้คุณขับรถด้วยความระมัดระวังนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีในงวดวันที่หนึ่งกุมภาเฮงเฮงปังปังรวยรวยแล้วก็ถ้ามีโชคก็แบ่งเงินทำบุญนะคะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ